เริ่มไปชุบ ยิงชุบ เริ่มก่อนสำหรับบรรยากาศ ไกด์ เอ่อ ไลท์เค รอจบเธอละ
ได้กลิ่นอะไรอ่ะ กลิ่นเหมือนข้าวโพด
กินตดไอ้เหี้ย
กลิ่นเหมือนข้าวโพด
<laughs> ไปต่อ
กลิ่นข้าวโพด
ให้กินตดนะชัด
ใช่เลย
ใครตดวะ
หาที่เจอ ยังไม่ได้ตดเลย
ได้กินจริงเนี่ยกินตด ตีมาให้ประกัน เช็คไม่มีทริกเกอร์ โอ้ตัวดีพระนครไหมล่ะ ไลท์บัสเตอร์เบลด ไป แอทแทกคือ ไลท์เช็คดอทิกเกอร์แล้วกันหนึ่งไป
ฮิวทิกเกอร์ ไม่ได้
ไม่ได้เฮ้เฮ้เฮ้จบเธอละ
เล่น ขอให้พระลงโทษมึงอย่างหนัก
เอาเอาอย่างนั้นนะ
สาธุขอให้ไม่เจริญ
อ่าอันนี้เนี่ย เอฟ ซี ป้าแตนไอ้ปรัตนาเฮียป้าแตนอะไรวะ ป้าแตนมันป้าแตนเมียลุงพล
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
เนี่ย <laughs>
ขอให้ตัวนี้ห้าพัน
โอเคบอก skill ด้วยนะ skill ตัวนี้นะอย่าลืมนะใช่ไหม skill ตัวนั้นแหละบอกว่าอ่าเมื่อลงเมื่อลงสนามจาก rear guard เขาจะบัสหนึ่ง soul blast หนึ่งแล้วก็พลังบวกห้าพันแล้วก็จั่ว
ไม่ใช่เรียกา อันนี้ไม่ใช่เรียกาใช่ไหม
ใช่ไงมันไม่ใช่ rear guard มันคือแวนการ์ดไง
ตี
จบ turn เอ้ยจบ turn อะไรวะไม่ว่างั้นอะไรวะรั่วอะไรวะ ไม่ เช็คโอ้ยไม่นะ
อยากเป็นป้าแตนเพียงหนึ่งรวน ป้าแตน เอฟ ซี ป้าแตน
ไลท์ อิมเมจินารีกิฟต์ฟอช
พออยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนอย่างลุงพล
เฮ้ย ไปโชว์ให้เขาดูไหมกูก็ดูได้เนี่ย
อย่าดูดิเองอย่าดูดูดิ
อ่าได้ได้ได้ไม่ดูแล้ว ไม่ดูไม่ดูไม่ดู skill ของอัลเฟรดนะ call Blaster Blade จาก soul
เอามือให้เขาดูบ้างดิ
เนี่ยมือผมเนี่ยเห็นไหมเออนี่ โคตรเท่อะโคตรเท่อะเห็นไหมนะ <laughs> อ่าบวกมือแล้วก็จั่วโอเคแค่นั้นแหละ จากนั้นก็ call เบดีเวีย skill ของเบดีเวียบอกว่าถ้าสามารถ call เคได้ให้ call แล้วแล้วก็ถ้า call จั่ว บัตเตอร์เบลดโจมตีสองหมื่น
คิติคอลหมื่นเก้า
วิ หมื่นเก้า อ่ะสองสาม เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะเช็คเช็คให้ทุกคนดูนะให้ไหม เฮ้ยแวนการ์ดละ แวนการ์ดนะ
ไม่ป้องกัน
twin drive first check critical trigger คีแวนพลังข้างพลังให้แกอ่าพลังให้เบรีเวียจากนั้นก็อีกใบหนึ่งเช็ค heal trigger อ่า heal ได้อ่าส่งพลังให้เบรีเวีย
ทิกเกอร์ไม่ได้
เฮ้ยเอาวะ เป็นเท่าไหร่ละพลังเท่าไหร่ละ
สองสองเก้า
สองเก้าเบรีเวียอ่าสองสี่สี่สี่ เฮ้ยห้า dam แล้วว่ะเฮ้ยโคตรต่อโคตรเนี่ยโคตรโหดอ่ะเออสี่
สี่
dam นะเออขอโทษขอโทษ
ทุเรศ
ขอโทษขอโทษขอโทษเฮ้ยได้ฮิวสองใบติดเลยเหรอ
ไม่ ฮิวนี้มาตั้งแต่ตาแรกแล้ว
อ๋อรอโอเคขอโทษ
อะไรหลอนเนาะ
ตั้งแต่ตาแรกอะไรวะทำไมทำไม
ตาแรกอะที่จวบที่นั่นอะ
อ๋อ เอาแล้วพี่หมายไปสามแดมได้ไงวะ
ก็ปล่อยไง ไม่กัด
อ๋อแล้วก็ได้ฮิวสองใบรวดเลย ดีนะกูได้ฮิว ขี่แล้วก็ได้ฮิวโหสุดสัน
เป็นป้าแต่
สุดสันจริงๆ
แค่อยากได้ แฟนหุ่นดีเหมือนเงิน ลงสนาม ร้องไห้
มาเลยมาเลยเย้ เอาเอาฟอร์ไว้นี่ดีกว่าฟอร์ไว้อย่างนี้ดีกว่า เนี่ยการ์ดแล้วก็ให้มากาดมาช่องกาดเลยนะกาดมาช่องเขียวเลยนะ
หมื่นห้า
เวลาจะกาดกาดมาช่องเขียว
หมื่นห้า
หนึ่งห้านะ อะไรวะ อ่ะ หนึ่งแปด ปล่อยเลย ไอไออันนี้อันนี้เพิ่งใช้เหรอ skill อะ
สี่สิบหก
skill อย่าเพิ่งใช้นะต้อง skill อะคือผมบอกแล้วแล้วก็คือถ้าเวลาจะตีอะก็คือถ้าถ้าจะใช้จริงๆแล้วต้องใช้ก่อนที่จะตี
เอามาเถอะ มาเถอะสี่หก
มันป้องกันแต่วันนี้มันออกอยู่รู้ไงมันแบบโอ้ย หาไม่รู้เรื่องเฮียเลย
มัน มันไม่ได้ออกหรอกไอ้ห่าพูดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
อ๋อครับผมอัดมันผมอัดได้เล่นเหมือนตด
ป้าแตนเหี้ยป้าแตนมาหมดเลย
ก็ออกได้ก็ออกเอาออกเอาลงเอาลง ตลกดีตลกดีป้าแตนป้าแตน เรื่องกัน
สามหก
เช็คเฮ้ยตัวที่ต้องใช้นี่แม่งไปสองตัวแล้วเนี่ยเฮ้ย อ่า มันจะวัว อะไรวะ อ๋อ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 อะไรอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ คออาเลนทับบัสเตอร์เบลด เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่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 เฮ้ยเอาไงดีวะ เฮ้ยก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาไงดีวะ เฮ้ยอะไร ลง YouTube อะไรทำอะไรทำอย่างนี้
กิน
เฮ้ยเฮ้ย
เปิดต่อย
อ่าเอาอย่างงี้กันอ่ะขออาเลนทับบัสเตอร์เบลด จากนั้น skill ของอาเลนเมื่อ call เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่ง call การ์ดหนึ่งใบจากมือ call จากนั้นได้จั่วพลังอาเลนบวกสามพันจากนั้น skill ของตัวนี้บอกว่าเมื่อลงจากความสามารถ ของของการ์ด
อืม
จากนั้นนำการ์ดเกรดสองนำการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่า
กินปาก
เอ้ยเกรดสองหรือต่ำกว่าเอ้ยอะไร เอาการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าเอาไปใต้กองหรือหรือเข้า soul ก็ได้ถ้าใต้กองมันบวกห้าพัน skill โคตรดีอะครับนอนนอน ตีสิบเอ็ดกับอีกสิบสามยี่สิบสี่ เอาไปกินยี่สิบสาม นี่ครับ skill นะครับโคตรเก่งนะครับผมตัวนี้นะครับทุกคนต้องใส่นะครับใน deck นะ เท่าไหร่
Perfect
โอเคเฮ้ยเอามาเอามาตรงนี้เอามาตรงนี้เอามาตรงนี้ เออ เช็คนะเช็คเช็คหนึ่งไม่เจอ trigger เช็คสองไม่เจอ trigger อีห่า ไม่เจอ trigger อ่ะสองสี่ตีข้างนี้กาดหมื่นห้า
เลย
<laughs> คนจริงต้องดีเรียกาดฟอสฟอสฟอสเออฟอสช่างไหนโอ้โหแวนอีกแกโอ้แม่งเล่นแต่แวนว่ะโคตรฟอสอ่ะเออ อุ้ยหมุนเลยการ์ดหมุนเลยอ่ะการ์ดก็การ์ดหมุนเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกลัวกลัวฟอสมีไม่พอเดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเติมให้เติมฟอสให้อ่ะ แบ่งกันคนละคนละคนละหกใบฟอสแบ่งกัน เฮ้ยไม่ต้องแบ่งหรอกดีแล้ว
สี่เอ้ย
ยังไง
สี่หก
สี่หกเหรอ พี จี ครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยวก่อนขอทิ้งก่อน พี จี อุ้ยเฮียห
คีนี่พลังนีู่
ย
คีนี่พลังนี่
เฮ้ยเฮ้ยโมคิโมคิโอ้ยโคตรสุด ถึงกับร้องเลยไอ้ห่า
สี่หมื่นห้าสามขีด
สามหมื่นสาม สามสี่หมื่นแปด โหดีนะแม่งไม่เจอแมวตัวนี้นะโหดีนะที่ออกไปก่อนโหเขาติดทางคุณนี่เป็นจริงทุกรอบเลยว่ะ ไลท์มูนัสเซงทูรี่อันเฟด อิมเมจินารีกิฟต์ วอช จากนั้นสกิลของมูนัสคัตบัสหนึ่ง โซบัสหนึ่ง เมื่อลงสนาม เอาบลัสเตอร์เบลดจากดรอปโซนหนึ่งใบ ขึ้นมือ จากนั้นมันบวกหมื่นห้าแล้วก็ถ้ามีอัลเฟรดอยู่ในโซ บวกคี แค่ลงสนามเท่านั้นนะ เอาเลนลงมา คอ Blaster Blade แล้วสกิลบนมาบอกว่า Blaster Blade บวกหมื่นแล้วก็บวกชิวห้าพัน continue นะ ก็คือตลอดเวลาเลย Blaster Blade จะบวก อืม ตัวที่ต้องใช้ไปไหนหมดวะ มาพร้อมแล้ว สองสี่ไปก่อน ชิวๆสองสี่ ไปสองสาม เอายังไง
สองแปด
อ่า ทิก trigger หนึ่งนะ เช็ค อุ้ย second check โอ้เฮ้ยแม่งทำบุญมาด้วยอะไรวะไม่ ยี่สิบสามสิบสามสิบแปดตีเข้าไปเพียวๆโอ้โห
เออ
damage ก็มี damage ก็ยังปล่อยได้อยู่ไม่ปล่อยวะ
ไม่ปล่อย
โอ้
อย่าทำตัวทุเรศ
อ้าวทุเรศอะไรวะ ทุเรศเฉย งงเฉย อ้าวคอเขาจะบาก่อนเขาจะบาแล้วจั่ว
อย่าพึ่งสิ
ไม่งั้นเดี๋ยวตีก่อนนะมันห้ามตีก่อนมันต้องมัน main phase เออเขาจะบาแล้วจั่วก่อนถ้าจะทำเลยต้องทำเลย อ่า เออก็แต่นมาแล้ว
สิบ
สิบอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่
สิบเท่าไหร่อ่ะ
แป๊บนึงการนี่มันนี่สิบห้าไอ้สิบสาม
สิบห้าเฉยเลย งงอ่ะงงอ่ะงงอ่ะครับงงเลยอ่ะสิบแปดเลย ให้สิบแปดเลย
สี่สิบหก
พีจี
one two
เจ็บ ทีสองนี่
สองห้า ตีบัตเตอร์เบด
ปล่อยก็ได้ ถ้าทำอย่างเงี้ยถ้าทำอย่างเงี้ยไม่ต้องอันนี้กันหรอกเลย <laughs> จะแบบตีเอาเป็นเอาตายให้บัตเตอร์เบย์กูตายออกไปอะ
อยากเป็น
แตนดอ
อยากเป็น
ป้าแตน
อยากเป็น
ป้าแตน <laughs> ขอบัตเตอร์เบลดไม่ดิ อ่าสกิลคาร์บัสโซบัส
อืม
อืมสกิลคาร์บัสโซบัสแล้วก็รีไทร์แถวหน้าหนึ่งใบรีไทร์ตัวนี้ อ่า ตีสองสี่ไปก่อน
สองสอง
เฮ้ยตีสองสาม
สี่สาม
อ่าเอามาดูเอามาดูมากลางนี้เลยสี่สามไหน ไหน อ่าสองสามสามสามตีจะสี่สามได้ไงอ่ะเออ
เออพูดสิ
อ่า trig หนึ่งนะ
เออ
เช็ค heal trigger
หิวไม่ได้
heal ไม่ได้แต่ว่าพลัง van ครับผม เช็คไปอีก โอเค มีใบเดียวมาด้วยอ้าวเข้า เช็คใบหนึ่งเช็คให้กล้องดูใบหนึ่งเอามาเอามาใส่กล้องเลยหนูจะไปดูมาใส่กล้อง
เองเป็นเท่าไหร่
ฮะ
เองเป็นเท่าไหร่
สามสามพอนี้สองสามแล้วได้ trigger หนึ่งเป็นสามสาม
อ่ะฉันก็สามสามเหมือนกัน
ก็เข้าไง ก็ตีเท่ากันแล้วมันเข้า เอาจะเห็นได้ยังไงอะเอ๊ โอเคแค่นี้แหละ